ไปดูอีกข่าวหนึ่งที่เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วคุณมนชัยคะกับ
ครับ
ปัญหาผักตบชวาที่ขยายพันธุ์จน เรือก็ไม่สามารถสัญจรได้แถมยังขวางกั้นทางน้ำด้วย
ครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปเคลียร์ผักตบชวาแล้ววันนี้กองทัพบกครับไปดูภารกิจของกองทัพบกเขาประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะไปแบ่งงานกำจัดผักตบชวาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยากันที่ชัยนาทด้วยผู้สื่อข่าวของเราคุณสุภวิทย์ไปเกาะติดอยู่ที่นั่นติดตามกับคุณสุภวิทย์ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับทั้งสองท่านครับด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ก็คือหนึ่งในปฏิบัติการกำจัดผักตบชวาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับโดยเริ่มจากรถแบ็คโฮลงโป๊ะตรงนี้จะตักผักตบชวาที่มีปริมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตันในแม่น้ำเจ้าพระยานี้ขึ้นมาไว้บนฝั่งครับจากนั้นรถแบ็คโฮอีกคันหนึ่งก็จะตักจากบนฝั่งขึ้นมายังรถบรรทุกทิ้งท้ายครับรถบรรทุกคันนี้ก็จะวิ่งต่อเนื่องไปยังพื้นที่ทิ้งผักตบชวาที่กำหนดไว้จากนั้นก็จะมีการใช้สารเร่งสลายผักตบชวาแล้วก็จะทำการฝังกลบต่อไปครับ วันนี้มีการประชุมร่วมกันในการแบ่งงานปฏิบัติการกำจัดผักตบชวาในพื้นที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยกรมการทหารช่างกระทรวงมหาดไทยกรมชลประทานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาทกรมเจ้าท่าและกรมโยธาธิการมีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานดำเนินงานในการกำจัดกองผักตบชวาที่มากองรวมกันตรงนี้ปริมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตันจะมีการแบ่งงานพื้นที่ออกเป็นสามส่วนด้วยกันครับคือส่วนที่หนึ่งคือพื้นที่ใกล้เขื่อนก็คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะใช้รถแบ็คโฮตักผักตบชวาขึ้นมากองรวมกันก่อนที่จะขนย้ายด้วยรถบรรทุกเทท้ายไปทิ้งในส่วนที่สองที่มีการเตรียมพื้นที่ประมาณสิบห้าไร่สามารถรองรับปริมาณผักตบได้ราว หนึ่งหมื่น ตันจากนั้นก็จะมีการฉีดสารย่อยสลายเพื่อลดมวลของผักตบครับและจะมีการใช้เรือไล่ผักตบในส่วนที่สองมากองในพื้นที่เหนือเขื่อนด้วยสำหรับพื้นที่ส่วนที่สามเป็นพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหนือเขื่อนขึ้นไปและลำคลองสาขาจะใช้เรือเล็กในการไล่เก็บผักตบชวาที่ชายฝั่งเพื่อป้องกันไม่ให้มากองรวมกันทับถมที่เหนือเขื่อนครับเป็นการลดภาระของการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่หนึ่งด้วย เบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทบอกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานวันละ สิบสอง ชั่วโมงโดยคาดว่าจะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันในการกำจัดวัชพืชปริมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตันนี้ครับ
ครับก็ ไปประชุมวันนี้ทำให้เรารู้สึก ดีใจมากขึ้นกับที่ที่ทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรมป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง กรมเจ้าท่า กรมทหารช่างนะครับของกองทัพบกนะครับแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงาน นะครับมาให้ความสนับสนุนเครื่องมือเป้าหมายเราจะกำจัดผักตบชวาเนี่ยห้าหมื่นห้าพันตันเนี่ย ที่มีอยู่อาจจะเพิ่มบ้างนี่นะครับจะเติมมาเรื่อยๆ นะครับให้เสร็จ นะครับเราบวกลบไม่เกินว่าไม่เกิน ตามนั่นก็ว่าเจ็ดวันแต่เพราะว่าบวกลบมันก็ไม่เกินสิบวันนะ ถ้ามันมีหลงเหลือบ้างให้มันสะอาดนะนะครับ
ส่วนในระยะยาวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการประสานกับสถาบันการศึกษาในการศึกษาวิจัยจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติหยุดยั้งการเจริญเติบโตและการแพร่พันธุ์ของผักตบชวาต่อไปครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศปฏิบัติการกำจัดผักตบชวาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ครับ